ครับผมสวัสดีนะผมวันนี้อยู่กับผมแทนเด็กบนดอยครับผมก็คลิปนี้ ไม่ได้มาทำอะไรครับผมแต่คลิปนี้พามาดู จะพามาดูสถานที่ผมทดลองนะ อันนี้คือจุดที่หนึ่งครับผมพี่น้องฮะ แต่โดยส่วนมากแล้วผมไม่ค่อยได้จุดตรงจุดนี้แล้วนะเพราะว่ามันใกล้หมู่บ้านนะผม ตรงจุดนี้ครับผมคือ จุดที่หนึ่งของผมนะครับคือแบบว่านี่ไงเมื่อก่อนผม นิยมจุดแบบนี้นะตรงนี้เยอะมากเลยเพราะมันใกล้บ้านสะดวกมา แบบทุกเวลาครับเนาะ ช่วงเวลาถ่ายคลิปก็เป็นช่วงเย็นๆอ่ะมันบรรยากาศแสงมันจะสวยงามนะผมอ่ะแต่ถ้าตอนเที่ยงๆแบบเนี้ยมันอาจจะนี่ไง แสงมันเยอะครับผมอ่ะนี่ครับผมจุดที่หนึ่งนะผมนี่เป็นไงเป็นไง นี่เป็นไง โอเค มาถึงขนาดนี้แล้วเดี๋ยวจุดลูกบอล ให้ฟังอีกสักนิดนึงนะผมมา เดี๋ยวผมจะให้ฟังเสียงดูนะผมนี่ฮะอันนี้แบบ1 บาทแล้วก็แบบ2 บาทนะ เดี๋ยวเรามาฟังเสียงแบบ1 บาทกันก่อนเลยนะ โอเค เนี่ยจะประมาณนี้เป็นไงเสียงดังไหม <laughs> เดี๋ยวเราไปดูควันหน่อยนะ นี่ผมโอ้ นี่ไง อ่ะ อีกนั้นหนึ่งครับผมอีกนั้นหนึ่งเนาะ <laughs> ว่างๆครับผมวันนี้ว่างๆครับผมก็เลยไม่ได้ทำอะไรครับผม มาดูสถานที่ เพราะว่ามันเปลี่ยนฤดูแล้วไงเปลี่ยนฤดูแล้วก็เลยครับผมอ่ะ โอเค อันนี้แบบ2 บาทนะฮะนี่ครับผมอ่ะ เป็นไงควันเยอะไหม ก็ล่าสุดครับผมก็ช่วงนี้เป็นช่วงฝนตกปล่อยๆนะผมแล้วก็ บรรยากาศเริ่มเปลี่ยนแล้วล่ะก็เลย พามาดู ไอ้นี่หน่อยนะฮะ นี่ โอเคเดี๋ยวเรา ไปดูจุดที่2ครับผมเนี่ยทางนี้ก็ใช่ทางโน้นก็ใช่นะผมแต่เราไปดูทางด้านนี้ครับผมก็ไม่ค่อยได้จุดแล้วเนาะเดี๋ยวเราไปดูครับผมว่าเส้นทางมันลำบากขนาดไหนนะผม เดี๋ยวผมเปลี่ยนก่อนนะเดี๋ยวผมเปลี่ยนมาติดด้านตรงจุดนี้ครับผมมา ครับผมแล้วตรงนี้ก็จุดที่2ของผมอีกจุดหนึ่งนะผมก็คือนี่ครับผมล่าสุดใกล้จะเข้าฤดูร้อนแล้วนะผมก็เลย ต้นยางพาราเนี่ยใบไม้ต้นหมดตรงหมดเลยนะแล้วก็นี่ครับผมอาจจะเกิดให้ อันตรายครับผมเดี๋ยวไฟป่ามาเดี๋ยวไฟลุกลามเราไม่สามารถจุดได้แล้วนะตรงจุดนี้ก็จะไม่ค่อยนิยมมาแล้วผมเมื่อกี้เห็นไหมเส้นทางที่ผมมาเนี่ยบอกเลยว่าโอ้โหฝนตกหนักแล้วก็ทำให้แบบว่ายังไงนะเส้นทางเนี่ยมันเดินยากมากเลยครับผมผมมาจุดนี้ก็เพราะว่านี่ไง มีกระท่อมด้วยนี่ครับผมแล้วก็มันสะดวกสบายในการ ตั้งทิ้งอุปกรณ์อะไรต่างๆตรงนี้ <laughs> ไม่ใช่ทิ้งขยะนะเป็นการทิ้งอุปกรณ์มาตั้งถ่ายวานจุดวานประทัดอะไรต่างๆแบบนี้ผมก็ ไม่รู้ <laughs> เจ้าของสวนเขาเอาไปทิ้งหมดแล้วนะ เศษประทัดที่ผมเคยจุดนี้ผมไม่มีแล้วนะผมไม่ได้มาจุดนี้นานมากเลยนะจุดนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งของ การจุดประทัดของผมนะผมก็ นี่ครับผมเป็นไร่ชาวบ้านครับผมแต่ผมก็บุกมาแบบนี้แหละ <laughs> นะฮะ โอเคก็เดี๋ยวเราไป จุดต่อไปเลยนะผมมา นี่ไงผมจุดตรงนี้เยอะมากเลยตรงนี้มันเป็นพื้นที่ปูนซีเมนต์ครับผมพี่น้องฮะมันก็เลยสะดวกในการมาถ่ายคลิปมากเลยนะนี่ไงแบบนี้ นี่ฮะ โอเคไปเดี๋ยวเราไปจุดต่อไปเลยครับผมไป ครับผมแล้วตอนนี้ก็ผมอยู่สถานที่ผมจุดประทัดทดลองจุดที่3แล้วนะผม ตรงนี้ก็เป็นสวนยางพาราเหมือนกันนะผมแล้วก็เป็นสวนชาผมแล้วนี่ผมล่าสุดนี่ไงที่ผมมาจุดต้นกล้วยอะไรต่างๆก็อยู่ตรงจุดนู้นครับผมอ่ะ เดี๋ยวผมไปให้ดูนะ นี่ไง เละตุ้มเป้หมดละ นี่ชา นะฮะนี่ต้นวาสนาอะไรต่างๆพวกนี้ ต้นกล้วยไม่เหลือแล้วผมอันนี้จุด นิยมของผม อีกจุดหนึ่งนะเป็นจุดที่3แล้วนะผมนี่ฮะ ประทัดลูกบอลแบบ1 บาทครับผมดูนะ โอ้ เฮ้ย นี่ เป็นไง <laughs> เอาแบบ2 บาทนะรอบนี้2 บาทนะฮะ อ่ะ เฮ้ย นี่ แบบ2 บาทเป็นไงบ้างฮะเสียงดันไหม <laughs> นี่ไง ไม่เหลือผมไม่เหลือซ่าเลยไม่รู้ตกไปอยู่จุดไหนละ โอเคไปเดี๋ยวเราไปจุดต่อไปกันเลยนะผม ครับผมและจุดนี้แหละครับผมเป็นจุดยอดนิยมของผมนะผมที่ผมมาจุดประทัดเนาะก็โอ้โหพี่น้องฮะ กว้างใหญ่โตมากเลยนะผมมองไปทางโน้นก็มีแต่ภูเขานะผมอ่ะ <laughs> นี่ถ้าเราจุด ประทัดลูกบอล โยนลงไปฝั่งนี้นะ คนที่อยู่ในป่าคนที่ล่าป่าคนที่หาของกินในป่าก็จะได้ยินนะ <laughs> ในจุดนี้ครับผม แต่ถ้าเราจุดฝั่งนี้ครับผม คนกรีดยางคนเก็บยางคน เลี้ยงหมูเลี้ยงไก่เลี้ยงแมว <laughs> ก็จะได้ยินนะผม แต่ส่วนมากผมจะจุดไปฝั่งนู้นแล้วกันเนาะ นี่ครับผมเป็นไง ถามว่าจุดนี้ปลอดภัยไหมก็ไม่ค่อยเท่าไหร่นะผมเพราะว่ามีนี่ก้อนหินแบบนี้ก็ผมเกือบโดนแล้วล่ะถ้าเราโยนลูกบอลใส่ตรงนี้นะก้อนหินกระเด็นได้นะผมเราต้อง โยนใส่ ไม่ฝั่งซ้ายก็ฝั่งขวานะผม นี่ครับผมคลิปล่าสุดของผมครับผมที่ผมจุดประทัดตรุษจีนไง นี่ไง จุดประทัดตรุษจีนแบบ มารัวๆไงครับผมนะฮะโอเค นี่ใครยังไม่ได้ดูคลิปนะก็กลับไปดูคลิปย้อนหลังได้เลยนะผมมาถึงขนาดนี้แล้ว เดี๋ยวผมจะจุดประทัดลูกบอลแบบ1 บาทแล้วแบบ2 บาทให้ฟังอีกครั้งหนึ่งนะผม ส่วนจุดที่5นะผมใช่ไหม1 2 3 4 5จุดที่5ของผมที่ผม ไปถ่ายคลิปก็จะอยู่นู่นน่ะตรงโอ้โหบอกเลยว่า มันไกลมากเลยนะจุดนั้นอ่ะเพราะว่า มันเป็นจุดที่แม่น้ำไหลผ่านมาไงถ้าผมอยากทดลองประทัดในรูปแบบที่แบบว่าจุดเฮ้ยไอตัวนี้ ประทัดจัมโบ้บีจุดใส่น้ำจะดับไหม ประทัดไข่มังกรประทัดพูประทัดกับตันหูกับตันแจ๊กอะไรต่างๆแบบนี้ผมก็จะไปจุดนู้นครับผมเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะตอนนี้เดี๋ยวผม จุดประทัด ชิวๆก่อนนะฮะผมแบบ1 บาทแล้วแบบ2 บาทนะ โอเคนะผมนี่คือประทัดลูกบอลแบบ1 บาทแล้วก็แบบ2 บาทนะนี่ไง นี่มันจะต่างกันนะผมมาเดี๋ยวเรามาฟังเสียงของแบบ1 บาทกันเลยนะผม ฟังในป่าดีกว่าเนาะ นี่ไง เสียงจะประมาณนี้อ่ะ มันจะไปฝั่งหนุนครับผมอ่ะแบบ2 บาทเนาะ เดี๋ยวเรามาฟังเสียง2 บาททันนี้กันเลยนะผมมา เราจะโยงใส่ทันนี้เนาะ ดูนะ เฮ้ย โอ้โห เนี่ย เป็นไง2 บาทดันไหม <laughs> 2 บาทอาจจะไม่ดันนะผมเพราะว่าเมื่อกี้ผมถือนี่น่าจะถือปิดไม้อ่ะเนาะ ไม่เป็นไรไปเดี๋ยวเราไปจุดสุดท้ายของเรากันเลยนะผมที่เป็นสถานที่ทดลองของเราเนาะ ไปกันเลยครับผม ครับผมและตรงนี้ก็เป็นจุดสุดท้ายของผมแล้วผมที่ผม มาทดลองจุดประทัดเนาะก็ตรงนี้แหละผมที่อะไรนะที่มีน้ำไหลมาแบบเนี้ย เสียงอาจจะดังหน่อยนะเนี่ยผมถ้าผมมาทดลองอะไรต่างๆก็นี่ไงโอ้โห ตรงนี้แหละ ถ้าเป็นแนวการทดลองว่าถ้าจุดในน้ำไม่ติดอะไรแบบเนี้ยผมก็จะมาจุดนี้ครับผมเป็นจุดสุดท้ายแล้วนะผมที่ผมมาทดลองเนาะก็ หลังๆมาเริ่มนิยม มาบ่อยมากเลยนะเพราะว่าผมชอบจุดใส่ในน้ำอย่างเดียวเนาะโอเคก็บรรยากาศรอบๆก็จะประมาณนี้ผมของ บนดอยครับผมจุดนี้เราไม่สามารถจุดประทัดลูกบอลได้นะผมเพราะมีน้องวัวคอยกินหญ้าอยู่2ตัวนะผมเป็นของเจ้าของสวนตรงนี้แหละผมเดี๋ยวถ้าเราจุดไปแล้ว น้องวัวอาจจะตกใจได้นะครับผม ตอนนั้นผมก็จุดอยู่ตอนที่ไม่รู้ว่าเขาเจ้าของสวนมาปล่อย น้องวัวให้อยู่ในไร่แบบนี้แล้วผมก็ตกใจกลัวเลยนะผมโอเคก็จะประมาณนี้นะผมในการมาอัปเดตสถานที่จุดประทัดของผมโอ้โหมีอยู่5จุดด้วยกันนะผมก็ ไม่ค่อยนิยม <laughs> ก็ตามฤดูกาลนะผมถ้าผมอยากจุดแบบง่ายๆสบายๆตอนดึกอะไรแบบเนี้ยก็ไปที่จุดที่1นะผม แต่ถ้า อะไรนะแบบว่า ถ้าผ่านฤดู ร้อนนี้ไปแล้วก็ไปที่จุดที่2ที่สวนยางพารานู่นนะฮะแต่ถ้า เวลาผมไปไล่อะไรต่างๆก็ไปที่จุดที่3ของผมนั่นก็คือไร่ของผมนั่นแหละครับผมส่วนข้างบนนู่นก็เป็นพื้นที่ ส่วนบุคคลเช่นกันนะผมเป็นพื้นที่ที่กว้างที่สุดนะผมเหมาะสำหรับการถ่ายคลิปมากเลยนะผมแล้วทางเนี้ยอาจจะไม่ค่อยนิยมนะผมคนไม่ค่อยมาทำไร่แถวนี้ผมก็เลย มาในจุดนี้นะ ถ้าไปนู่นทันอื่นนี่คนไปไล่เยอะมากเลยนะผม <laughs> ส่วนจุดนี้ครับผมก็โอเคมีแม่น้ำไหลมาแบบนี้ก็เหมาะสำหรับการทดลองมากเลยนะผม ส่วนอีกจุดหนึ่งที่เพิ่มขึ้นมาก็คือตรงไหนรู้ไหมผมก็คือ2คลิปที่ผ่านมานั่นเองตรงที่บ้านผมนี่แหละนะผมที่ผมชอบถ่ายตอนกลางวันเนาะ ตอนกลางคืนนะผมที่ผมแกะประทัดนั่นไงโอเคก็จะประมาณนี้ผมในการอัปเดตสถานที่ของผมนะผมคลิปนี้ไม่ได้มีอะไรมากมายนะผมมาให้ดูบรรยากาศบนดอยพร้อมกับจุดประทัดแล้วอัปเดตสถานที่ผมทดลองแค่นั้นให้ดูเฉยๆนะผมโอเคท้ายที่สุดนี้ผมใครชอบคลิปนี้ผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งให้ช่องผมไว้ด้วยผมแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าผมขอบคุณครับสวัสดีครับ